ด้านกองทัพบกก็ได้มีการยกระดับความเข้มข้นในการดูแลกำลังพลจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดนะคะ โดยเตรียมออกระเบียบให้ทหารหญิงที่ตั้งครรภ์นั้นทำงานที่บ้านเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ยังได้กำชับให้กำลังพลที่ออกปฏิบัติในจุดคัดกรองต่างๆตามพรกฉุกเฉินก็จะต้องเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะคะทางด้านของผู้บัญชาการทหารบกก็ได้ย้ำให้โรงพยาบาลค่ายในจังหวัดต่างๆเตรียมความพร้อมสนับสนุนรัฐบาลช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อจากไวรัสโควิด -19 ค่ะ จากการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ระหว่างพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกกับผู้บังคับหน่วยทั่วประเทศเมื่อวานนี้พลเอกอภิรัชต์ได้กล่าวย้ำถึงการสนับสนุนศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ของรัฐบาลโดยเฉพาะการจัดเตรียมโรงพยาบาลค่ายรองรับผู้ป่วยโควิด -19 รวมทั้งกำชับให้ทุกหน่วยคงความเข้มงวดในมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมโดยเฉพาะการออกปฏิบัติงานในจุดตรวจและจุดคัดกรองต่างๆตามพรกฉุกเฉิน ผู้บัญชาการทหารบกยังได้มอบหมายให้กรมกำลังพลทหารบกออกระเบียบให้ทหารหญิงและพนักงานราชการหญิงที่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์สามารถปฏิบัติงานที่บ้านได้เพื่อลดความเสี่ยงและความปลอดภัย พร้อมทั้งสั่งการให้หน่วยทหารยืดระยะเวลาปฏิบัติการล้างสิ่งปนเปื้อนและฆ่าเชื้อในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆโดยให้เน้นพื้นที่ชุมชนมีผู้ที่มีผู้พักอาศัยเป็นจำนวนมากซึ่งจากการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 18 ถึง 26 มีนาคมที่ผ่านมาได้เข้าทำความสะอาดพื้นที่เป้าหมายและพื้นที่ที่ได้รับการร้องขอไว้แล้ว 244 พื้นที่รวมระยะทาง 304 กิโลเมตร นอกจากนี้ได้ย้ำให้ผู้บังคับหน่วยเพิ่มมาตรการดูแลกำลังพลและเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อประโยชน์ต่อการสอบสวนโรคพร้อมทั้งขอบคุณทหารกองประจำการที่กำลังจะปลดประจำการในเดือนเมษายนนี้แต่สมัครใจอยู่รับราชการต่อเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนกำลังพลเนื่องจากกองทัพต้องเลื่อนการเกณฑ์ทหารจากเดือนเมษายนไปเป็นเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมนี้จากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดโดยเปิดโอกาสให้ยื่นสมัครประจำการต่ออีกจนกว่าจะถึงเวลาปลดค่ะ